เคยได้ยินไหมครับ รักกันแทบตายสุดท้ายมาตกม้าตายเพราะเรื่องเงิน ปี สองพันยี่สิบหก ค่าครองชีพเปลี่ยน กติกาคู่รักต้องเปลี่ยนตามนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญใจชาวบ้าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องสยองขวัญของคู่รักหลายคู่ ยิ่งกว่าหนังผีซะอีก นั่นก็คือเรื่องเงินครับ มีใครเป็นบ้างไหมครับ รักกันดีๆ พอถึงสิ้นเดือนทีไร หน้าตึงใส่กันทุกที หรือบางคู่เกรงใจกัน ไม่กล้าคุยเรื่องเงิน จนสุดท้ายกลายเป็นระเบิดเวลา ยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ที่ค่าครองชีพมันไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตาแฟนเรา การบริหารเงินแบบกระเป๋าใครกระเป๋ามัน หรือให้เมียเก็บหมดแบบเดิมๆ มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาวางระบบการเงินครอบครัวใหม่ กับตอนที่มีชื่อว่า สูตรเก็บเงินฉบับผัวเมีย สองพันยี่สิบหก ใครเก็บ ใครจ่าย ให้รวยเร็วขึ้น รับรองว่าฟังจบปุ๊บ คืนนี้คุณจะกล้าเดินไปสะกิดแฟนคุยเรื่องเงินได้แบบแฮปปี้แน่นอนครับ ก่อนจะไปถึงสูตรคำนวณ ผมขอเริ่มที่ mindset หรือวิธีคิดก่อนครับ ปัญหาอันดับหนึ่งที่ทำให้คู่รักไปไม่รอดเรื่องเงิน คือคำว่าความลับครับ บางคนซุกหนี้บัตรเครดิตไว้ไม่กล้าบอก บางคนแอบซื้อของแพงและบอกลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมขอแนะนำกฎข้อแรกเลยครับ คือ financial naked หรือการเปลือยเรื่องเงินครับ ไม่ได้ให้แก้ผ้านะครับ แต่หมายถึงการกางกระเป๋าคุยกันจริง ๆ ว่าตอนนี้ หนึ่ง เรามีรายได้เข้ามาชัวร์ๆเท่าไหร่ สอง เรามีหนี้สินที่ต้องจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ สาม เรามีเป้าหมายอะไรร่วมกันไหม จะซื้อบ้าน จะแต่งงาน หรือจะมีลูก การเปิดอกคุยกันแบบนี้ไม่ใช่การจับผิดนะครับ แต่มันคือการเช็คสถานะทีม เพราะตอนนี้คุณไม่ใช่คนตัวคนเดียวแล้ว แต่คุณคือทีมเดียวกัน ถ้ากองหน้ายิงประตูได้เยอะ แต่กองหลังรั่ว ทีมก็แพ้อยู่ดี ถูกไหมครับ เรื่องเงินก็เหมือนกันครับ ถ้าคนหนึ่งหาเก่ง แต่อีกคนใช้เก่ง หรือบริหารไม่เป็น ครอบครัวก็ไปไม่รอด ทีนี้มาถึงไฮไลท์ครับ คำถามโลกแตก แล้วเราควรบริหารเงินกันยังไงดี วันนี้ผมมีมาเสนอ สาม สูตรยอดฮิต เลือกเอาที่เหมาะกับคู่ของคุณครับ สูตรที่ หนึ่ง กระเป๋ารวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ The Merger สูตรนี้คือ ของเธอคือของฉัน ของฉันคือของเธอ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เทรวมกันหมด แล้วค่อยจัดสรรปันส่วน ข้อดี พลังเงินก้อนใหญ่ บริหารจัดการหนี้สินก้อนโตๆได้ง่าย ข้อเสีย อึดอัดครับ จะซื้อกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ต้องมารายงานกัน บางทีมันเสียความเป็นส่วนตัว เหมาะกับคู่ที่แต่งงานกันมานาน ไว้ใจกันสุดๆ หรือคู่ที่มีคนหาเงินคนเดียวครับ สูตรที่ สอง ต่างคนต่างอยู่ The Roommate สูตรนี้คือเงินใครเงินมัน แค่หารค่าใช้จ่ายส่วนกลาง เช่น ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำไฟ นอกนั้นเรื่องของเธอ ข้อดี อิสระเสรีเหนืออื่นใด ข้อเสีย ระวังความห่างเหินครับ พอไม่มีเป้าหมายร่วมกัน วันหนึ่งอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นแค่รูมเมทไม่ใช่คู่ชีวิต เหมาะกับคู่ที่เพิ่งคบกัน หรือยังไม่ได้วางแผนระยะยาวร่วมกันครับ สูตรที่ สาม สูตรกองกลาง หรือ Hybrid สูตรนี้คือสูตรที่ผมเชียร์ที่สุดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ครับ คือการมีกองกลางแต่ยังเหลือพื้นที่ส่วนตัว วิธีการคือ ให้คุณทั้งคู่เปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาหนึ่งบัญชี เรียกว่าบัญชีกองกลาง แล้วตกลงกันว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีนี้คนละเท่าไหร่ เพื่อใช้จ่ายเรื่องส่วนรวม เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ค่ากินอยู่ ค่าเทอมลูก ส่วนเงินที่เหลือเก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง จะเอาไปเปย์ตัวเอง ซื้อเกม ซื้อเครื่องสำอาง อีกฝ่ายห้ามบ่น ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วต้องลงขันคนละเท่าไหร่ ถ้าเงินเดือนเท่ากัน หารเศษ ห้าสิบ ส่วน ห้าสิบ แฟร์ๆครับ แต่ถ้าเงินเดือนต่างกันเยอะ เช่น แฟนเงินเดือน ห้าหมื่น เราเงินเดือน สองหมื่น ขืนหารครึ่ง เราตายพอดีครับ ให้ใช้สูตร prorate หรือจ่ายตามสัดส่วนรายได้ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ใครเงินเดือนเยอะกว่า ก็ออกกองกลางเยอะกว่าหน่อย เช่น หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ยุติธรรมกว่า และไม่ทำให้ฝ่ายที่รายได้น้อยกว่า รู้สึกกดดันจนความสัมพันธ์แย่ลงครับ เคลียร์เรื่องสูตรไปแล้ว มาถึงคำถามวัดใจ ใครควรเป็นคนถือเงินกองกลาง สมัยก่อนเราอาจจะได้ยินว่า เชื่อเมียแล้วเจริญ ให้เมียเก็บเงินหมด แต่ยุคนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วครับ ผมอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่ คนที่ควรถือเงินไม่ใช่เรื่องเพศครับ แต่คือคนที่ถนัดเรื่องตัวเลข และมีวินัยมากกว่า ลองสังเกตดูครับ ในคู่ของเรา ใครจ่ายบิลตรงเวลามากกว่า ใครละเอียดรอบคอบเรื่องการจดบันทึกมากกว่า ใครใจแข็งกว่าเวลาเห็นป้ายเซลล์ ให้คนนั้นเป็น ซี เอฟ โอ หรือ ซี เอฟ โอ Chief Financial Officer ของบ้านครับ แต่ย้ำนะครับว่าคนถือเงินไม่ใช่เจ้าของเงิน คนถือเงินมีหน้าที่บริหาร จ่ายบิล ทำบัญชี และต้องรายงานผลให้อีกฝ่ายรู้ทุกเดือนด้วยว่า เงินกองกลางเหลือเท่าไหร่ ใช้ไปกับอะไรบ้าง แบบนี้ถึงจะเรียกว่าโปร่งใสครับ ก่อนจบ ผมแถมเคล็ดลับที่จะช่วยให้คู่ของคุณรวยเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ หนึ่ง. Money Date นัดเดทกันเดือนละครั้ง เพื่อคุยเรื่องเงินโดยเฉพาะ บรรยากาศต้องดี กินของอร่อย แล้วสรุปบัญชีกัน อย่าคุยตอนหิวหรือตอนเครียดนะครับ เดี๋ยวบ้านแตก สอง. ตั้งเป้าหมายที่เร้าใจ เก็บเงินเฉยๆมันน่าเบื่อครับ ต้องตั้งเป้า เช่น เก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นสิ้นปี เก็บเงินดาวน์คอนโด พอมีภาพฝันร่วมกัน พลังในการเก็บมันจะคูณ สอง ครับ สาม. ใช้เทคโนโลยีช่วย เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันแชร์ Wallet หรือบัญชีคู่ที่ดูผ่านมือถือได้ทั้งสองคน ใช้เถอะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งระแวงว่าเงินหายไปไหน สรุปนะครับ ชีวิตคู่จะรอดหรือไม่รอด เรื่องเงินมีผลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่ง. เริ่มจากเปิดใจ เลิกมีความลับ สอง. เลือกสูตรที่เหมาะกับคู่เรา แนะนำสูตรกองกลาง Hybrid สาม. ให้คนที่เก่งและมีวินัยเป็นคนบริหารจัดการ และ สี่. หมั่นอัปเดตกันทุกเดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจจะเป็นปีที่ท้าทาย แต่ถ้าคุณสองคนจับมือกันแน่น วางแผนการเงินให้ดี ผมเชื่อว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ครอบครัวของคุณจะรอดและรวยไปด้วยกันได้แน่นอนครับ แล้วคู่ของคุณล่ะครับ ใช้กระเป๋าเดียว หรือกระเป๋าใครกระเป๋ามัน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับ สำหรับวันนี้ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกด Like กด Share และกดติดตามช่อง ขวัญใจชาวบ้านไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ